ตอนนี้ปรากฏว่าถ้าตั้งข้อสังเกตเนี่ยฮูตีก็ ไม่ได้มีอาวุธที่แบบ บ้านๆอย่างเดียวนะ ชื่อชื่อคือกบฏฮูตีแต่จริงๆแล้วศักยภาพทางการทหารนี่ ก็สูงพอสมควรนะสูงพอสมควร ไม่งั้นเนี่ยไม่สามารถป่วน แถวแถวทะเลแดงได้ เพราะว่าทะเลแดงอย่างที่อธิบายไปในตอนต้นน่ะว่าเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญของโลกนะเป็นจุดเชื่อมต่อ เอ่อ คลองสุเอซ ซึ่งเป็น คลองที่ขุดมาเพื่อเชื่อมยุโรปกับเอเชียให้การเดินทางขนส่งสินค้าทำได้เร็วขึ้นนะ หลับตานึกเอาจริงๆเราไม่ได้มี ซี จี หรือว่าภาพให้ดูแต่หลับตานึกเอาว่าถ้าคุณอยู่ยุโรปนะแล้วเดินเรือจากเมดิเตอร์เรเนียน แล้วจะต้อง ผ่านคลองสุเอซทางอียิปต์เนี่ยพอผ่านคลองสุเอซมาได้เนี่ยมันก็จะเข้าสู่ทะเลแดง แล้วก็ล่องเรือมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะผ่าน จุดที่ออกจากทะเลแดงเพื่อมาสู่มหาสมุทรอินเดีย ก็คือ มาสู่ ทะเลที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย แถวนั้นเนี่ยเรียกว่าช่องแคบบับอัลมันเดบนะฮะเป็นช่องแคบยุทธศาสตร์ที่เขาเรียกว่า choke point แล้วตรงนั้นเนี่ยฮูตีมีฐานที่มั่นอยู่ ก็เลยป่วนได้นะฮะเพราะว่าเรือที่จะต้องใช้เส้นทางนั้นเนี่ย ไม่ปลอดภัยเลยนะฮะตั้งแต่เกิดสงครามทีนี้ สหรัฐก็เลยต้อง จัดการรวบรวม พันธมิตรสมัครพรรคพวกตั้งกองเรือขึ้นมา เพื่อที่จะคุ้มครองเรือสินค้าที่ผ่านแถวทะเลแดง คำถามก็คือว่าแล้วทำไมฮูตีจึงยังสามารถ อาละวาดต่อได้นะฮะ มีหลายคำอธิบายด้วยกันแต่ว่า ไปดูก่อนว่าตอนนี้เอาเข้าจริงเนี่ยสหรัฐ ก็อยู่ในสภาวะตึงไม้ตึงมือพอสมควรนะคะเพราะว่ามันเกิดความปั่นป่วนในหลายจุดของโลกเอาเฉพาะตะวันออกกลางเนี่ยเอ่อเราเคยเอาภาพของ ตำแหน่งกองเรือของสหรัฐมาให้ดูนะฮะ ที่ต้องเคลื่อนย้าย กองเรือต่างๆทรัพยากรทางการทหารเข้ามา ปกป้องอิสราเอลเพราะว่ากลัวอิหร่านจะโจมตีจำได้ไหมช่วงนั้นเนี่ยแล้ว เขาบอกว่า สถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางเนี่ยทำให้กองเรือสหรัฐเผชิญกับภาวะตึงมือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ ภาวะตึงมือเกิดเนื่องมาจาก สหรัฐเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำปฏิบัติการทางการทหาร นอกแผ่นดินสหรัฐ แค่สิบเอ็ดลำเท่านั้นนะเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันจะคือ คล้ายๆสนามบินลอยน้ำได้อะอย่าง ถ้าคุณอยากจะเป็นมหาอำนาจของโลกเนี่ยคุณต้องคุมทะเลได้คุมมหาสมุทรได้ ถึงจะเป็นมหาอำนาจได้นะคะแล้วการคุมมหาสมุทรเนี่ย เอ่อเครื่องมือสำคัญในการคุมก็คือต้องมีเรือบรรทุกเครื่องบิน เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยยูสามารถเอาเรือบรรทุกเครื่องบินเดินทางไปที่นั่นแล้วก็ตั้งเป็นฐานทัพตั้งเป็นสนามบินได้เลยนะคะ สหรัฐเนี่ยมีเรือบรรทุกเครื่องบินมากที่สุดในโลกแล้วก็ทำให้กลายเป็นมหาอำนาจของโลกได้เกิดอะไรขึ้นก็ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินนะแล้วจริงๆแล้วเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้เฉพาะในช่วงสงครามเท่านั้นเวลาเกิดภัยพิบัติเนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินก็มีประโยชน์ อย่างตอนเกิดสึนามิที่ อินโดนีเซียแล้วก็กระทบกับภูเก็ตของไทยเนาะตอนนั้นสหรัฐก็ส่ง ยู เอส เอส Abraham Lincoln มาแล้วก็ทำหน้าที่เป็นสนามบิน เพื่อที่จะส่งความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์นั้นแล้วก็ภัยพิบัติทั่วโลกอย่างตอนเฮติที่พี่นาไปก็มีเรือบรรทุกเครื่องบินไปจอดเพื่อที่ให้ความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ก็มีประโยชน์ สรุปแล้วเนี่ยไอ้เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐเนี่ยตอนนี้ ใช้แบบเกือบจะเต็มพิกัดแล้วตึงมือแล้วนะคะ แล้วก็มีแค่สิบเอ็ดกองเท่านั้นสิบเอ็ดลำเราไปค้นข้อมูลมาว่าทำไมไม่ทำเยอะกว่านี้ถ้าเกิด โลกมันกำลังปั่นป่วน เขาบอกว่า ตามกฎหมายสหรัฐน่ะ มี กำหนดไว้ว่าให้มีได้แค่สิบเอ็ดลำเป็นกฎหมายมาตราแปดศูนย์หกสอง ระบุนะคะบอกว่ากองทัพเรือสหรัฐสามารถมีเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ ที่ปฏิบัติการได้สิบเอ็ดลำเท่านั้น ต้องไม่มากหรือน้อยไปกว่าตัวเลขนี้ ไม่รู้เพราะอะไร
ไม่มีสาเหตุ
คำตอบอันหนึ่งอยู่ที่การสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันใช้งบประมาณแล้วก็กำลังคนมหาศาล บางลำเนี่ยมีค่าประกอบอยู่ หกแสนล้านบาท คือถ้าเกิดเอาเงินมาสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินหมดเนี่ย
ไม่ต้องทำอย่างอื่น
ไม่ต้องทำอย่างอื่นนะแล้วก็สิบเอ็ดลำเนี่ยเขาก็คำนวณแล้วว่า มหาสมุทรผืนน้ำบนโลกเนี่ย สามารถครอบคลุมได้หมดแต่บังเอิญให้ว่าช่วงนี้มันป่วนมากเป็นพิเศษนะฮะ สงครามเยอะก็เลยตึงมือ แล้วก็ที่สำคัญที่แพงกว่าค่าประกอบเรือบรรทุกเครื่องบินก็คือราคาในการทำปฏิบัติการต่อครั้งคือไม่ใช่ว่าสร้างเสร็จแล้วแบบ จบ ออกเรือแต่ละครั้งเนี่ย มันเสียเงินมหาศาล ราคาเดินเรือบรรทุกเครื่องบินลำหนึ่งอยู่ที่เท่าไหร่รู้ป่ะต่อวัน แปดสิบห้าล้านบาท
โอ้โห
เยอะมาก นี่ทำให้รัฐบาลสหรัฐต้องมีการออกกฎหมายเพื่อควบคุมจำนวนเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพเรือ และตัวเลข สิบเอ็ด ลำเนี่ยถือว่า เพียงพอแล้วในการแสดงแสนยานุภาพและป้องปรามฝ่ายตรงข้ามในน่านน้ำต่างๆทั่วโลกนะคะ เรื่องงบประมาณเนี่ยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้สหรัฐไม่สามารถขยายกองเรือของตนเองได้ แล้วก็เป็นเหตุผลที่สหรัฐปราบกบฏฮูตียังไม่ลงเช่นเดียวกัน เพราะอะไร เพราะว่าทางฝั่งฮูตีเนี่ยมีทั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือตั้งแต่พิสัย หนึ่งร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตร แล้วก็มีโดรนพลีชีพหลายชนิด ซึ่งมีมูลค่าตั้งแต่ลูกละหลักแสน ถึง ยี่สิบ ล้านบาท แล้วก็ยังไม่รวมอาวุธจากอิหร่าน เช่นโดรนเรือแล้วก็ทุ่นระเบิดด้วยนะฮะ นอกจากนี้สหรัฐยังต้องกระจายทรัพยากรไปดูแลจุดอื่นของโลกอย่างเช่นทะเลจีนใต้นะ ซึ่งก็มีการปะทะกันเอ่อ เป็นระยะระยะระหว่างพันธมิตรของสหรัฐอย่างฟิลิปปินส์นะกับกองทัพเรือจีนนะก็เลยทำให้สหรัฐไม่สามารถย้ายกองเรือมาช่วยได้ เพราะฉะนั้น การสู้กับกบฏฮูตีถึงแม้ว่าจะเป็นชื่อแค่กบฏเนี่ยแต่ว่า ก็ต้องใช้งบประมาณทรัพยากรมหาศาลนะคะ เอ่อแล้วก็ มีความเสี่ยงไหมก็มีเพราะว่าเป็นการนำเอาเรือที่มีมูลค่าหลายพันหรือหมื่นล้านบาทเนี่ยไปเสี่ยงกับจรวดต่อต้านเรือที่ราคาหลักหมื่นหลักแสน นะคะ ก็เลยทำให้สหรัฐและชาติพันธมิตรตะวันตกไม่เปิดสงครามกับกบฏฮูตีโดยตรงถามว่า จะเล่นหนักได้ไหมก็ได้แต่ว่าเสี่ยง เพราะเรือมันแพงนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการอื่นเป็นวิธีป้องปรามหรือว่า deter คือไม่โจมตีก่อนแต่ว่า deter เอาอย่างเช่นไปทิ้งระเบิดบางจุดเพื่อไม่ให้ฮูตีโจมตีเรือขนส่งสินค้าตามอำเภอใจเท่านั้นนะคะนี่ก็เลยอธิบายเพราะว่า พี่นาเมื่อเช้าตื่นมาแล้วสงสัยว่าเอ้าสหรัฐก็แหมทรัพยากรตั้งเยอะเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่กี่กองแถวนั้นแล้วทำไมฮูตีถึงยังยิงอิสราเอลได้ทำไมถึงยังปล้นเรือเอ่อยิงเรือได้ก็เลยให้น้องกิตไป ค้นหามาเดี๋ยวนี้นะแล้วน้องกิตก็ทำให้นะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่น่าสนใจ